สวัสดีจากฟินแลนด์ค่ะทุกคนตามชื่อคลิปเลยนะคะ นิสัยหนุ่มฟินเป็นอย่างไร ในฐานะสะใภ้ฟินแลนด์วันนี้มุนจะมาเมาส์มอย หนุ่มฟินที่มุนได้สัมผัส นิสัยใจคอเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
หนุ่มฟินขึ้นชื่อว่ารักสันโดษ เย็นชา และหน้าเดียวค่ะ ถ้าจะดูความรู้สึกหนุ่มฟินจากสีหน้าแล้วก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ให้ดูที่การกระทำเป็นหลักนะคะ ข้อที่2ค่ะ จริงใจแต่ไม่โรแมนติก อย่างที่บอกนะคะ หนุ่มฟินเย็นชาเหมือนอากาศบ้านเขานี่แหละค่ะ จริงๆแล้วคือหนุ่มที่นี่เขาขี้อายค่ะ พูดน้อย ดูเผินๆก็เลยดูเย็นชานั่นเองค่ะ ถ้าสาวๆคาดหวังจะมีเซอร์ไพรส์กุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งเหมือนในหนังฝรั่งแล้วก็อาจจะหายากนิดนึงนะคะ จากหนุ่มฟินค่ะ ข้อที่3ค่ะ หนุ่มฟินซื่อสัตย์ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นนิสัยของคนฟินค่ะ ฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชันน้อยมากๆนะคะ ถ้าจะให้อธิบายด้วยคำพูดแหมพูดยากเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่า confirm ก็แล้วกันนะคะ จากสะใภ้ฟินแลนด์ 95% ของหนุ่มๆที่นี่เชื่อถือได้แน่นอนค่ะแล้วหนุ่มฟินล่ะเจ้าชู้ไหม ความเจ้าชู้ไม่น่าจะเกี่ยวกับสัญชาตินะคะ น่าจะเป็นที่ตัวบุคคลมากกว่า แต่ที่แน่ๆนะคะ ฟินแลนด์ไม่มีกฎหมายฟ้องร้องเรื่องชู้สาวนะคะ เกิดคุณสามีไปสะดุดรักสาวอื่นขึ้นมา กลับมาบ้านอยากจะหย่ากับภรรยา สามารถเซ็นใบหย่าฝ่ายเดียวได้เลยนะคะ เพราะที่นี่เขาให้อิสระเสรีเต็มที่ค่ะ ในการเลือกชีวิตคู่นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ขี้เมา ขี้เหนียว เอาขี้เมาก่อนก็แล้วกันนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่าหนุ่มๆที่นี่เขาดื่มจริงๆค่ะ ดื่มหนักจริงๆ แต่เขาดื่มแบบมีกาลเทศะและส่วนขี้เหนียวนะคะ ก็แล้วแต่มุมมองของคนเนาะ เอาเป็นว่าหนุ่มๆที่นี่นะคะ เขารู้จักใช้เงินกันค่ะสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะบอกว่าทุกประเทศก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกเท่านั้นค่ะ ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งนั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ